พายัพ
ผู้ชายที่อยู่กับคุณในคืนนั้นนะมันไม่ใช่ผม
ลังลองเธอเป็นบ้าแล้วเหรอ
ทำไมเธอกลัวฉันจะทำอะไรลูกนอกคอกของเธองั้นเหรอ
มันจะเกินไปแล้วนะ
มันไม่เกินไปหรอกกับสิ่งที่เธอทำไว้อะเธอไปสัมมาเลเทเมากับคนอื่นแล้วท้องแล้วมาบอกว่าพายับเป็นพ่อของลูกงั้นเหรอ
หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้ละ พายับอะเป็นพ่อของลูกในท้องฉัน
เธอมั่นใจเหรอว่าคืนนั้นคนที่นอนกับเธออะคือพายับ ลองคิดดูสิมินตาคืนนั้นน่ะ เธอโดนวางยาไงล่ะ
เป็นไปไม่ได้ วางยาเหรอ
ถ้าเธอไม่เชื่อเนี่ยก็ดูนี่ซะเห็นไหมล่ะ ขนาดผล ดี เอ็น เอ ของลูกเธอเนี่ย มันก็ไม่ตรงกับพายับแล้ว
นี่เธอไม่ได้ผลตรวจแบบนี้มาได้ยังไงอะ เธอทำอะไรกับร่างกายฉัน
มันไม่สำคัญหรอกว่าฉันจะได้มายังไงแต่เนี่ยก็เป็นการยืนยันแล้วว่าพายับเนี่ยไม่ใช่พ่อของลูกเธอ แล้วทีเนี้ยเขายังจะให้พายับแต่งงานกับเธออยู่อีกงั้นหรอ
ลังลอง ลังลองนี่ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
พายับอย่าดุฉันเลยค่ะ ฉันน่ะก็แค่สงสารก็เลยมาบอกความจริงกับมินตานะคะ
พายับ มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมอะที่คุณสองคนร่วมมือกันอะ พายับ
พายับฉันรู้นะคะว่าคุณอึดอัดต้องมาเลี้ยงมินตราแล้วก็ลูกไหนๆวันนี้มินตราเขาก็รู้ความจริงละ เราพูดเรื่องของเรากันต่อดีกว่าค่ะ พายับคะ คุณจะรับผิดชอบฉันยังไงคะ
ลังลอง คุณก็รู้ว่าผมกำลังจะมั่นกับมินตา
แล้วฉันล่ะคะ ฉันก็เป็นเมียอีกคนหนึ่งของคุณนะคะ คุณก็เห็นนี่คะ ว่ามินตรามันเข้าห้องไปกับผู้ชายคนอื่น
ได้ ผมจะรับผิดชอบคุณเอง ลังลอง
ขอบคุณค่ะพายับ
มินตา ผมบอกพ่อเรื่องยกเลิกงานมั่นของเราแล้วนะ คนที่ผมจะแต่งงานด้วยคือ ลังลอง ผมขอโทษนะ ที่ไม่สามารถเป็นพ่อของลูกคุณได้อีกต่อไปแล้ว
ที่แท้ พายับรู้ตั้งแต่แรกแล้ว ว่ารังรองเป็นคนวางยาฉัน ฉันกับพายับยังไม่ได้แต่งงานกันเลย เขาจะดีใจไหมนะ ที่เรากำลังจะมีลูกด้วยกัน ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงอะ แม่ก็จะดูแลลูกให้ดีที่สุด
ค่อยๆเดินนะที่รัก
เออ คุณผู้หญิงคะพอดีดิฉันเห็นคุณอยู่คนเดียวตลอดเลยอะค่ะ
ผมขอโทษ ช่วงนี้งานผมยุ่ง ผมไปกับคุณคราวหน้านะ ครั้งนี้ผมก็ไม่ว่าง คุณไปเองก่อนนะ
เอ่อพอดีว่าสามีฉันค่อนข้างยุ่งนะคะ
คงเป็นเรื่องธรรมดาของคุณพ่อที่มีลูกคนแรกอะค่ะ ว่าแต่คุณแม่ดูเพลียๆนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองแล้วก็ลูกด้วยนะคะใกล้จะคลอดแล้วด้วย
ฉันจะตั้งใจดูแลตัวเองแล้วก็ลูกให้ดีที่สุดค่ะ
ดิฉันขอตัวก่อนนะคะ
เพื่อปกป้องรังรอง ฉันก็เป็นได้แค่ตัวตลกของทุกคน พายัพ
ผู้ชายที่อยู่กับคุณในคืนนั้นนะมันไม่ใช่ผม ผมขอโทษนะ
ลูกแม่ต้องไม่เป็นอะไรนะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย ช่วยลูกฉันด้วยค่ะ
อัตราการเต้นหัวใจของทารกในครรภ์ปกติ แต่คุณแม่อาจจะอยู่ได้ไม่นาน
คนไข้ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ
ลูกฉันอยู่ไหนล่ะ
คุณมินตาคะพอดี ลูกของคุณ ได้รับการช่วยเหลือช้าไปค่ะเขาจึงไม่อยู่กับเราแล้ว ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
คุณหมอบอกว่าอาการบาดเจ็บทางร่างกายของเธอเนี่ยค่อนข้างสาหัส อาจจะมีลูกไม่ได้อีกในอนาคต พี่สาว อย่าทำแบบนี้สิคะ แม่คะถ้าอุ้มเด็กป่าที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นพ่อ ถ้าหากเรื่องนี้หลุดไปเนี่ยกระทบต่อราคาหุ้นของเราแน่นอนค่ะ
แม่คะหนูขอร้องนะคะแม่ แม่พาให้หนูไปเจอลูกเถอะนะคะ
ไม่ ฉันจะไม่ยอมให้เรื่องนี้มากระทบกับตระกูลของฉันเด็ดขาด เก็บเรื่องนี้ไว้ให้มิดและจัดการส่งเธอไปอยู่ต่างประเทศซะ
แม่ หนูหนูไม่ไปอ่ะแม่แม่หนูขอร้องแม่ ลังลอง ช่วยฉันเถอะนะฉันขอร้อง
ไปจะเถอะพี่สาว
ลังลอง
ติดตามมินตราต่อไป อย่าให้คลาดสายตา
มินตา มินตา เธอฝันร้ายอีกแล้วเหรอ
เรื่องบางเรื่องอะ ต่อให้ผ่านมานานแล้ว
ไม่เป็นไรนะ อีกสองวันน่ะ เธอจะมีสัมภาษณ์ใหญ่ เธอต้องพักผ่อนให้พอนะมินตา แล้วเนี่ย ก็เป็นการกลับไทยครั้งแรกในรอบหลายปีด้วยอ่ะ ทำให้เต็มที่นะ
เชิญครับท่านประธาน
ในเมื่อวันนี้นายไม่ยอมไปโรงเรียนนายก็ต้องมาช่วยฉันทำงานด้วย นี่งานแรก เอานี่ไปให้ฝ่ายเอกสารปริ้นมาให้ฉัน แล้วเอากลับมาให้ฉันด้วย
ลูกท่านประธานนี่เพิ่งเคยเห็นตัวจริงน่ารักจังเลย ว่าแต่คุณชายน้อยจะไปไหนคะเนี่ย มีอะไรให้พี่ช่วยไหม
ไฟล์เอกสารอยู่ไหนอะ
คุณชายน้อย คุณชายน้อยไม่เป็นไรนะครับ คุณชายน้อย ไม่เป็นไรนะครับไม่ร้องไห้นะ
ไหนล่ะเอกสารฉัน ดีมาก จากวันนี้ไปนายถูกไล่ออก มาวิน ฉันบอกนายแล้วไงว่า ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง หน้าที่ของการเป็นผู้ใหญ่มันยากมากใช่ไหม งั้นจำเอาไว้ว่าหน้าที่ของนายคือการไปโรงเรียน ไปเล่นกับเพื่อน ต่อไปยังจะดื้อไม่ไปโรงเรียนอีกไหม โอเค งั้นพรุ่งนี้ห้ามงอแงแล้วไปโรงเรียน เข้าใจไหม เก่งมาก พามาวินไปนอนกลางวันแล้วกลับมาฉันอีกครั้ง
ได้เลยครับบอส
แผนการออดิชั่นละครเรื่องใหม่ของเทเลชั่นกรุ๊ปไปถึงไหนละ
เออตอนนี้ฝ่าย casting กำลังเปิดรับนักแสดงใหม่อยู่ครับ
ทำไมรอบนี้ถึงล่าช้า ผมว่าผมคุยโปรเจกต์นี้กับคุณทรงพลมานานแล้วนะ ผมอยากให้คุณทำเรื่องนี้ให้ชัดเจนมากขึ้น
รับทราบครับบอส
มินตรา
พี่แพรวมีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่เธอไปลงทะเบียนออดิชั่นละครเรื่องใหม่กับเทเดกรุ๊ปใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เธอไปลงทะเบียนโดยไม่บอกฉัน ยังมีหน้ามาถามฉันอีกเหรอว่าทำไม นี่เธอไม่รู้จริงๆเหรอว่าลังลองก็ลงเรื่องนี้
อ๋อ เป็นรังรองเองเหรอคะ ที่ให้พี่มาพบฉันเนี่ย นี่เขายังกลัวฉัน ทั้งที่ฉันไม่แค่นักแสดงอันดับสิบ จะมาแย่งบทนางเอกเขาอีกเหรอคะ
นี่มินตรา เธอคิดว่าอย่างเธอเนี่ย จะแย่งบทบาทของรังรองได้เหรอ หน้าไม่อายจริงๆเลย เธอไม่ฝันสูงเกินไปหน่อยเหรอจ๊ะ นี่ฉันว่าเธอฟังคำแนะนำของน้องสาวเธอจะดีกว่านะ เพราะว่ายังไงแล้วอะ รังรองก็เป็นดาวค้างฟ้า และอีกอย่างนะ เทเรชั่นกรุ๊ปก็ลงทุนกับรังรองไว้ตั้งสามสิบล้าน เธอไม่มีโอกาสหรอกจ้ะ
ขอบคุณพี่แพรวที่แนะนำนะคะ แต่ว่าฉันไม่ได้ต้องการค่ะ
นี่เธออยากจะลองดีกับพวกฉันใช่ไหม ได้สิ
พี่คิดจะทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ มานี่
พี่แพรว พี่แพรว พี่แพรวทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ พี่แพรว
พี่ ผมขอโทษครับพี่ ผมไม่น่าพาหลานไป ตรงที่ข้างล่างบาร์เลย ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับหลานผม ผมก็คงอยู่ไม่ได้เหมือนกันครับพี่
หาลูกฉันให้เจอ
ครับ
หนู ทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย ทำไมอยู่ตรงนี้คะ หนูแอบใครหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวนะ เพราะพี่คนสวยเนี่ยเป็นคนใจดี เอาไม้กายสิทธิ์นี้ไป แล้วหนูเนี่ยจะได้เจอคนในครอบครัว กลัวความมืดเหรอ ทำไมตัวร้อนจังเลยอ่ะ ไม่สบายเหรอ รอแป๊บนึงนะ มานี่เร็ว มาเร็ว หนูออกไปก่อนได้ไหม ออกไปก่อนนะ ตรงนี้มันอันตราย แล้วเดี๋ยวค่อยเรียกเขามาช่วย โอเคไหม ไป
พี่ชวินครับพี่ ผมพยายามหาหลานทุกวิถีทางแล้ว ค้นหาทั่วแล้ว ผมไม่เจอ ผมไม่รู้ว่า
มาวินไปไหนมา เปิด
นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วใครเป็นคนมาช่วยฉันอะ เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าคะ
ที่คุณจำผมได้แล้วเหรอ
ก็ คุณช่วยฉันเมื่อคืนเนี่ยค่ะ เอ่อ คุณเห็นเด็กผู้ชายตัวเล็กๆที่ไม่ค่อยพูดไหมคะ แล้วก็ที่เขาแบบดูเหมือนเบื่อตลอดเวลาค่ะ
คุณหมายถึงมาวินเหรอ
เขาชื่อมาวินเหรอคะ แล้วเขาเป็นยังไงบ้างคะ
เขาสบายดี
ฉันกำลังอยากเจอเขาอยู่เลยค่ะ แล้วนี่คุณเป็นพ่อของเขาเหรอคะ ถ้าคุณเป็นพ่อของเด็กเนี่ย อย่าพาเขาไปเที่ยวโคจรแบบนั้นอีกนะคะ มันอันตรายมากเลย
เฮ้ คุณตื่นแล้ว ผมเป็นอาของมาวินนะ ชื่ออินทัศน์แห่งตระกูลวรโชติโสพล
วรโชติโสพล ลูกชายคนที่สองของตระกูลวรโชติโสพล พวกเขาทั้งสองคนเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของเทเลวิชั่นกรุ๊ป คุณเป็นน้องชายของชวิน แห่งวรโชติโสพลใช่ไหมคะ
คุณรู้จักเราด้วยเหรอ
แล้วคนที่ช่วยฉันเนี่ยคือคุณชวินใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว คุณได้รับความช่วยเหลือจากผู้ชายที่หล่อสมบูรณ์แบบที่สุดของเราไปเลย ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเราอ่ะ บอกพวกผมได้เลยนะครับ
คุณไม่ต้องช่วยเหลืออะไรฉันหรอกค่ะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเหมือนจะไม่ได้ให้อะไรฉันเลยก็ ฉันอยากจะขอคุณอย่างหนึ่งอะค่ะ ฉันขอให้ฉันได้มีโอกาส
นี่คุณจะเป็นแม่ใหม่ของมาวินเลยเหรอ
ผมเห็นด้วย
ฮะ
ฮะ เอาจริงดิ เราเพิ่งเจอเขาเองนะ
นี่พวกเขาทั้งสองคนกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นะ ฉันรู้มาว่าตระกูลวรโชติโสพลนะคะเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของ เทเลชั่นกรุ๊ปเพราะงั้นพวกคุณน่าจะช่วยให้ฉันได้มีโอกาสได้ไป cast ละครเรื่องล่าสุดใช่ไหมคะ
อ้าว ผมนึกว่าคุณจะมาเป็นภรรยาใหม่ของพี่ชายผมซะอีก
ฮะ
คุณคิดอีกทีสิ
เมื่อคุณแต่งงานกับพี่ชายของผมแล้วจะไม่ได้เป็นแค่นางเอกของช่องจะเป็นดาราระดับโลกเลย
ฉันไม่ได้ต้องการที่จะแต่งงานหรือว่าเป็นครอบครัวเดียวกับพวกคุณหรอกค่ะ และอีกอย่างถ้าฉันได้รับบทบาทที่มันไม่สมบทบาทแล้วก็ไม่เข้ากับตัวฉัน ฉันว่ามันก็คงไม่ยุติธรรมกับคนอื่นนะคะ
ติดต่อทีม casting ให้เพิ่มรอบออดิชั่น
ครับ
ฉันขอบคุณนะคะ
แต่ผมมีเงื่อนไขหนึ่งข้อ
คุณพูดมาได้เลยค่ะ
คุณต้องแต่งงานกับผม
ฮะ ฉันปฏิเสธข้อตกลงของชวิน แล้วตอนเนี้ยฉันก็เกือบจะมาออดิชั่นไม่ทัน ขอโทษนะคะที่ฉันมาสายอะค่ะ
เออคุณใช่คุณมินตาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
การออดิชั่นจบลงแล้วนะครับ
ขอฉันออดิชั่นอีกคนได้ไหมคะ พอดีว่า คุณก็ยังไม่ได้เลือกใครไม่ใช่หรอคะ
ผู้กำกับคะจะลองดูไหมคะ
ขอบคุณค่ะ